สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เฉลิมชาติจะพามาขอโชคจากท่านพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ก็เหมือนเคยครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะไปจุดธูปไหว้ ท้าวพญานาคก่อนนะครับ แล้วก็จะไปไหว้พระด้วยนะครับ มาครั้งนี้ก็มีพิเศษนะครับ ก็น่าจะมี ชาวบ้านเนาะผ่านไปผ่านมาแล้วได้โชคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะเขาเอาของมาถวายเดี๋ยวเฉลิมชาติพาเข้าไปดูนะครับ นี่ครับเขาได้ทำ พญานาค ทั้งสองตนนะครับ มาถวาย แล้วก็มีบายสีนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะไปจุดธูปไหว้ท้าวพญานาคก่อนนะครับ เสียงรถ อยู่ใกล้ทางเนาะ เสียงรถดังมากๆเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ไหว้ ท่านท้าวพญานาคแล้วเนาะ คราวนี้ก็จะขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับ ข้างล่างคือด่านเนาะ ด่านข้างล่างเราต้องไหว้ก่อนแล้วขึ้นขยับขึ้นไปไหว้ข้างบนอีกที ท่านท้าวพญานาคก็ได้เฝ้าข้างล่างเนาะ เฝ้าฐานข้างล่าง ใครจะขึ้นไปข้างบนก็ต้องไหว้กราบไหว้ข้างล่างก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน โอ้ท่านท้าวพญานาคก็มีบริวารด้วยเนาะ บริวารก็เป็นเต่านะครับเป็นเต่า เขาทำสวยงามนะเขาทำสวยงามมากๆครับ ปั้นไม่ว่าเกล็ดไม่ไม่ว่าอะไรก็สวยงามครับ ถือว่าเป็นช่างฝีมือดีมากๆ ร้อนมากครับวันนี้ร้อนมากๆ โอ้ต้นดอกไม้ล้ม วันนั้นผมก็ได้ขึ้นไปนู่นนะเนาะเดินขึ้นไปตามทางขึ้นข้างบน โอ้เหนื่อยมากกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบน ก็ได้ถ่ายคลิปเนาะก็ลงเป็นคลิปสั้นไป ตอนนี้ก็ได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลงไปจุดธูปขอโชคจากท่านท้าวพญานาคกันนะครับ วันนี้รถเยอะกว่าทุกวันเนาะวันนี้รถเยอะมากๆ ก็มาชมดอกไม้เนาะชมดอกไม้ไปเรื่อย อ่าเราก็ได้จุดธูปเสียงทายแล้วนะครับ ท่านท้าวพญานาคจะให้อ่าเลข ของพวกเราตัวไหนกันนะครับ เสียงรถก็ดังมากๆงวดที่แล้วเลขของเราของท้าวพญานาคไม่เข้าเนาะ ไปเข้าแต่เลขของอ่าเจ้าแม่ตะเคียนนะ เจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าเลขลาวนะครับเลขลาว เพราะว่า เลขของเราออกเนาะ แล้วก็กลางคืนมาก็เป็นเลขลาวออกนะครับ ก็ไปเข้าที่ เก้าเจ็ดเนาะ ของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มางวดนี้ท่านพญานาคคงจะไม่ให้เราพลาดเนาะ น่าจะให้ตรงๆนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ตัวแรกก็เห็นแล้วเนาะตัวแรก อ่าตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นอย่างผมหรือเปล่า ก็เป็นเลขหนึ่งนะครับตัวแรก เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นเลขตัวที่สองที่สามกันนะครับ งวดก่อนถ้าจำไม่ผิดเราได้ห้าสองแปดเนาะ ก็ถอดคู่ออกมาแล้วก็ไม่เข้าเนาะไม่เข้า งวดนี้ตัวแรกก็มาแล้วได้หนึ่งนะ เราก็จะมาดูตัวที่สองที่สามกันนะครับ ว่าท่านจะให้ตัวไหน อย่าลืมเราตัดไปเล่นเลขลาวด้วยนะครับ เฉลิมชาติก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอ้ลมเย็นดีจังเลย ลมเย็นมากๆ สบายตาดีมากครับเพราะว่าด้านหลังเป็นป่าเนาะเป็นภูเขา ร่มรื่นนะครับร่มรื่น โอ้อันนั้นเฉลิมชาติเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้ดูเนาะว่าเป็นลูกอะไร อ่าตรงนั้นเนาะเดี๋ยวเฉลิมชาติพาไปดูนะครับ นี่ลูกอะไรครับเนี่ย เป็นน้ำหนามนะเป็นน้ำหนาม ไปครับเดี๋ยวเฉลิมชาติพาไปดูธูปเสียงทายแล้วนะครับ ธูปเสียงโชคแล้วเนาะป่านนี้น่าจะไหม้หมดแล้วนะครับ ไหม้หมดแล้วนะครับ ทำไมได้ไม่เหมือนสูตรของเฉลิมชาติเลยเนาะ ก็ได้แล้วนะครับตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า คลิปนี้เฉลิมชาติก็จะ งงๆหน่อยเนาะเพราะว่าเสียงรถดังมากๆเฉลิมชาติหยุดคลิปไว้บ่อยเนาะก็ทำให้หลงบ้างอะไรบ้าง ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ตรงฐานของ พญานาคองค์ทางนู้นก็มีเขาปั้นงูเล็กเนาะปั้นงูไว้ เป็นบริวารนะครับเป็นบริวารของท่าน ฝั่งนู้นเป็นเต่าเนาะเป็นเต่า ลมเย็นดีมากครับวันนี้ลมเย็นดีจริงๆ อ่าตอนนี้เราก็จุดธูปเสียงทายเสียงโชคได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ เฉลิมชาติก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ